10 อันดับจังหวัดที่เสี่ยงจมน้ำถาวรในอนาคต ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก.com และบางกอกโพสต์ อันดับที่ 10 จังหวัดจันทบุรี สาเหตุได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลและน้ำท่วมตั้งอยู่ในภาคตะวันออกชายฝั่งทะเลอ่าวไทย อันดับที่ 9 จังหวัดตราด มีความเสี่ยงจากน้ำทะเลสูงขึ้นอยู่ติดกับจังหวัดจันทบุรีและชายแดนกัมพูชา อันดับที่ 8 เพชรบุรี ขยับมาที่ภาคกลางกันบ้าง เนื่องจากชัยภูมิที่เสี่ยงน้ำท่วมและน้ำทะเลที่กัดเซาะชายฝั่ง อันดับที่ 7 จังหวัดระยอง เนื่องจากน้ำทะเลหนุนกระทบชายฝั่งเป็นอีกหนึ่งจังหวัดของภาคตะวันออกที่เผชิญกับปัญหานี้ อันดับที่ 6 นครปฐม ปัจจุบันมีการสังเกตดินทรุดในบางพื้นที่แม้ไม่มีพื้นที่ติดทะเลก็ตาม อันดับที่ 5 ปทุมธานี อีกหนึ่งจังหวัดปริมณฑลที่ประสบปัญหาดินทรุดตัวต่อเนื่องในปัจจุบัน อันดับที่ 4 กรุงเทพมหานคร เนื่องจากเป็นพื้นที่แอ่งกระทะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลพบกับปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้ง และ 3 อันดับแรกครับผมขอรวบรวมไว้เป็น 1 อันดับเลยละกัน นั่นก็คือ 3 พี่น้องสมุทรครับ สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ทั้ง 3 จังหวัดมีพื้นที่ติดกับทะเลอ่าวไทย อีกทั้งแผ่นดินทรุดตัวจากการสูบน้ำใต้ดิน น้ำท่วมชายฝั่งที่ถี่ขึ้น รวมไปถึงระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ส่งผลให้เป็นจังหวัดที่เสี่ยงต่อการจมน้ำถาวรในอนาคตมากที่สุด ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ JOSSY THREE กันด้วยนะครับ